เป็นโลหะ โลหะนะ เนี่ยหินลายหินก้อนนี้แปลก มันเป็นแท่งๆ ขวางเพื่อนเขา เป็นฟอสซิลป่ะ อื้อหือ โปร่งแสง ในอีกหน่อยมันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้ เริ่มก่อตัวเป็นแท่งแล้ว ทัวมาลีน
ก็ดีพีเพิล ผมบักแบงค์ผีบ้า กับช่องเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดน นี่ผมอยู่ที่เชิงเขาชะเมาเนาะ อากาศดี อะไร ทองไหมเนี่ย เจอทองแล้ว ดูดิ <laughs> ทองกลม ทองก้อน เดี๋ยวเราส่องดูใกล้ ทองก้อน
อันนี้ก็พร้อมส่องทุกอย่างที่เจอ ขี้กระต่ายป่าจริงด้วย ทองผูกจัดเลยนั่น ดูยันขี้ เนี่ย ดูดิ เจอรอยเจ้าที่ด้วย ที่นี่ก็เรียกว่าเจ้าที่นะ แต่ภาษาทั่วไปเขาเรียกช้างป่า รอยย่ำไว้หลายเดือนแล้วแหละ เนี่ยเทียบกับขาเรา รอยโบ้ไปโน่น มันก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวหรอก เพราะว่าช้างพวกนี้เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรคนนะ เขาอยู่ของเขาไป บางทีเนื้อที่ป่ามันเหลือน้อยลงเนาะ ก็จำเป็นจะต้องออกมาบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้ไปไกลเกินกว่าขอบเขตของเขาหรอก ป่ามันก็อยู่แค่นี้ เหมือนกับเป็นพื้นสุดท้าย ถ้าเป็นเราก็เป็นบ้านที่โดน มีเพื่อนบ้านมากขึ้น แล้วก็พื้นที่ก็จะแคบลง แคบลง อะไรประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวนี้เจอหินเยอะมากเลย สายหินด้วยกัน เจอของดีก็อยากจะแบ่งปัน อย่าบอกนะเป็นไม้ โอ้ ไม่ใช่ไม้จริงๆ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น โน่นแหละ หินเพียบเลยทางโน้น ถ้าเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกสายควอตซ์แล้วนั่น สายควอตซ์ ไอ้พวกแร่ทองคำแร่อะไรมันก็จะตามควอตซ์ไปแหละ เห็นเขาว่าอย่างนั้น โอ้ อากาศดีดีมากเลย มันจะอยู่สายเดียวกัน แล้วเราก็เจอของแท้แล้วมั้ง เจอของดีได้ สายควอตซ์ สายควอตซ์ ก้มที <laughs> เลือดลงหัว บรรยากาศช่วงมกราอย่างนี้หน่อย อากาศต้องหนาวๆ อย่างนี้หน่อย ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อกี้มึงมองเดินดูมันก็ดูสวยดีนะ พอเข้าจริงๆ <laughs> หมดแล้วไม่รู้ เจอก้อนหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะ สวยมาก เลยอยากจะพามาดู อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เจอ เออ นี่ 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 สุดยอดเลยเนี่ย โปร่งแสงเห็นแต่ไกลเลยเนี่ย เป็นควอตซ์ เป็นควอตซ์โปร่งแสง มันควอตซ์หรือเพชรก็ไม่รู้นะ โอ้ย จะเจอเพชรก้อนขนาดนี้นะ ตายห่าเลย มันเป็นหินโปร่งแสง แต่โอ้ย อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน วิบแวบ วิบแวบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันวุบวับวุบวับอยู่เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ดูใกล้ๆ จะมีความแวววาว เขาบอกว่ามันเป็นแร่ซิลิก้า ถ้าโดนแดดมันก็จะประกายยิบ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  ตอนกลางคืนน่ะส่องไฟคือประกายยิบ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  แต่พอเรามองใกล้ๆ มันเป็นใสๆ แร่ซิลิก้า มันก็อยู่ชั้นเดียวกันกับพวกอัญมณีต่างๆ อันเนี้ย เจอซิลิก้าส่วนใหญ่จะเจอไอ้นี่ตามไอ้ทัวมาลีนน่ะ ทัวมาลีนสีดำอะ เหมือนเขาใช้สารเคมีคล้ายๆ กันมั้ง นี่ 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 สีวุบวับวุบวับ เรามองอย่างนี้เรามองไม่ค่อยออก เพราะว่าพอส่องเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันใส มันจะเป็นใสๆ เป็นเปลือกๆ แวววาวอย่างเงี้ย แร่ซิลิก้า สวยกันนะ ว่าแล้วเราก็ดูก้อนนี้ที่อยากรู้แล้ว โอ้โห เป็นเขี้ยวหนุมานโบ้นั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ล้าง โบ้มากเลยอะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างดูกันนะ เดี๋ยวท้ายๆ คลิปเดี๋ยวเราไปล้างดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน ถือว่าก้อนใหญ่ <laughs> ก้อนใหญ่น่าดู นี่ไม่ค่อยเจอกันนะ เจอยาก เคยเจออยู่ตรงโน้นนะ ตรงหาดทุ่งคาทีนึง นานละ โปร่งแสงเลยอะ ดูแนวผลึกเขาหน่อยสิ ไหนๆ ก็เจอ ยุบยับยุบยับเลยอะ วุ้งวังวุ้งวังอะ มันดูไม่ค่อยออกอ่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง เส้นควอตซ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ เส้นแร่ เป็นพลอยดิบก็จะเป็นเส้นอย่างนี้เหมือนกันนะ พวกพลอยดิบ การก่อผลึกของมันจะค่อยๆ ลามไปทีละแผ่นทีละชั้นเล็กๆ เล็กๆ เนี่ย จนมันรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆ ขึ้นมา ไอ้เกล็ดเปลือกเล็กๆ ของมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา เป็นก้อนใหญ่เท่าที่เราเห็น ก้อนนี้สวย โชคดีแล้วเรา เสร็จเหลือแต่รอย นี่ ไอ้ที่ว่าเนี่ย ไอ้ที่มันจะตามกันไปกับแร่ซิลิก้า เห็นที่แร่ซิลิก้าจะมีแร่นี้ตามมาทุกที เขาเรียกอะไรนะ ทัวมาลีน ถ่ายกลางแดดก็ยุบยับอยู่นะ เดี๋ยวเอามาก่อน แล้วเราดูระยะประชิดหน่อยสิ มันยังไม่ปลีกตัวออกมาเป็นใครเป็นมันอะ ยังหยาบๆ อยู่ อันนี้ก็คือทัวมาลีนแหละ ถ้าให้ผมเดานะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก แค่ชอบ ในอีกหน่อยมันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้ เริ่มก่อตัวเป็นแท่งแล้ว ทัวมาลีน เจอซิลิก้าจะเจอ ส่วนใหญ่จะเจอทัวมาลีน ก็เป็นพลอยชนิดหนึ่งอะ เป็นพลอยดำ ทัวมาลีนคือพลอยดำ แต่ว่าเนื้อมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค เดินหาอีก เผื่อเจออะไรดีๆ แล้วมันแยกมาจากตรงนี้วะ อันเมื่อกี้ เป็นแท่งๆ นะ เดินเราไปทางโน้นเรา โอ้ย เดินตากแดดแบบสบายใจมากเลย หน้าหนาวๆ เนี่ย อุ้ย เพิ่งเจออากาศหนาวนี่นานแล้วนั่นเนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะสวย เหมือนจะสวย เหมือนจะสวย มันมีเหลี่ยมแล้วนะ มีเหลี่ยมนิดหน่อย จะออกสีหม่นๆ นี้ จะไปทางไอ้สโมกี้ควอตซ์ สโมกี้ด้วยนะ ดูหินก้อนนี้ดิ ไม้อีกอะมั้งเนี่ย ไม่ใช่ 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 ทรงคล้ายๆ แต่ไม่ใช่ นี่อะไรไม่รู้ มันเห็นมันขาวๆ สีขาวเจี๊ยบเลย สีขาวเหมือนชอล์กเขียนกระดานดำ มีแต้มสีแดงๆ ด้วย อะไรไม่รู้นะ นี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ทิ้งไปก่อน ถือว่าสะดุดตาเลยอะ เดินผ่านไม่ได้เลย มองแต่ไกลอะ ทำไมมันเหมือนรูปวาดอะ ดูดิ เหมือนสีน้ำมัน เหมือนภาพวาดสีน้ำมัน พยายามทำให้มันเหมือนหิน ดูดิ อุ้ย สวยมากเลยก้อนนี้นะ น่าจะเป็นหินไอ้นี่ไหม แคลไซต์ไหม อันนี้น่าจะเป็นแคลไซต์ <laughs> เดินมาเหมือนของปลอมเลย เหมือนไม่ใช่หินจริงๆ ดูดิ โอ้ มีซิลิก้า แล้วมีอะไรไม่รู้ในตรงเนี้ย กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเงาสะท้อนแดด ดู โอ้ แปลก ก้อนนี้แปลกสวย ยิ่งหันมาทางนี้มันเหมือนแบบภาพวาด เออ ไหนก็สวยแล้ว ไหนดูเนื้อหน่อยสิ ดูผิวหน่อยสิ ทำไมเป็นอย่างนี้ แคลไซต์ก็เหมือนกับประเภทหินกรวดรวมตัวกันเป็นก้อนนะ แต่ว่าอันนี้ละเอียด ก้อนนี้ค่อนข้างละเอียด โอเค สวย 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 ต่อเรา โอ้ เดินมาจากโน้น <laughs> ที่กว้างมากเลยพื้นเนี่ย โอ้ มึงอย่าบอกนะว่าเป็นหินนะ โอ้ ขี้ถ่านไฟ โถเอ้ย นึกว่าเป็นหิน หินจ๊าบเลยนั่น คักเลยนั่น ปะโถเลยนะ นี่ ดุ้น ขาวๆ เห็นแต่ไกล อุ้ย อุ้ย มีสีเงินด้วย มีเงินเงินด้วย แต่ก็ไม่รู้อะไร อาจจะเป็นไพไลต์ก็ได้ เดี๋ยวลองดูกัน มันจะเจอของดี เป็นโลหะโลหะนะ ฝังอยู่ในควอตซ์อย่างเงี้ย มันน่าสงสัย น่าสนใจ เนี่ย เป็น ไอ้เราทีแรกมองนึกว่าทอง น่าจะเป็นไพไลต์ ไม่ไพไลต์ก็ซิลิก้าเนี่ย สองตัวเนี่ย แต่ซิลิก้าจะเยอะหน่อย น่าจะซิลิก้ามั้งนะ แค่นี้ก็ตื่นเต้นได้นะ ถ้าเกิดเป็นทองคำขึ้นมานี่ งานเข้าเลยนะครับ โอเค นี่ดู มันเป็นผลึกแบบซ้อนกัน โอเค อันนี้ก็เดินผ่านไม่ได้เลยอะ ความยุบยับของลูกปี้เขามีมากเหลือเกิน จะถ่ายยังไงให้มันยุบยับวะ กล้องก็ไม่ซูม พอกล้อง คือมันซูมได้ มันซูมได้แค่นี้ เจอซูเปอร์ซูมเวอร์ชั่น อยู่ไหนวะ เอา หาไม่เจอ ก็เป็นพวกเกล็ดควอตซ์นั่นแหละนะ ที่มันเพิ่งจะกำลังก่อตัว ตามันก็จะเป็นไอ้ผลึกเล็กๆ เนี่ย หมดแล้วอะ มีแค่นี้กำลังมัน ดูก้อนนี้มันออกไม้ๆ นะ เหมือนกับไม้เลยอะ แต่ว่ามันเป็นแท่งๆ ไอ้แท่งไอ้เนี่ย แท่งอะไรไม่รู้เนี่ย ออกไม้ๆ เหมือนไม้เลยนะ แต่ว่ามันเป็นหินนะ ดูแบบซูมๆ เนี่ย ลายหินก้อนนี้แปลก เนี่ย ทำไมมันเป็นแท่งๆ ขวางเพื่อนเขา เป็นฟอสซิลวะ มีแต่ฟอสซิลอย่างเดียว อะไรก็ โอเค หันไปก่อน สวยอยู่ เกิดแบบโดดเดี่ยวเลยอะ นึกยังไงนี่พ่อคุณ โอ้ย เห็นแต่ไกลเลยอะ ประกายแดดวาบวาบวาบ ซิลิก้า ซิลิก้าเปล่าวะ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแผ่นซิลิก้า มันใสๆ โธ่ เราก็นึกว่าอะไร เศษแก้ว มันก็สวยอะทีนี้ มันทองหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ย อันเนี้ยน่าสงสัยเลยนะ ถ่ายยังไงมันก็ไม่เงา แต่ที่ฉันมองเงามากเลยนะเนี่ย มันจะเป็นแบบวุบวิบวุบวิบ อยู่กันเนี่ย ขี้กระต่ายป่า เต็มไปหมดเลย ให้ดูอันนี้มากเลยนะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนทองคำเปลวอะ แต่ไม่รู้ส่องจะเห็นไหมวะ เคยส่องหลายครั้งมันไม่เห็น ส่องผ่านกล้องนะ จะเอาตามองนี่เห็นสวยเลยเนี่ย คล้ายๆ ทองคำเปลว ไม่รู้อะไร คงจะเป็นเปลือกซิลิก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีหลายอย่างเนาะ ที่เป็นคล้ายๆ โลหะ เป็นระยิบระยับอะนะ แต่อันนี้เหมือนทองคำเปลว เหมือนเปลือกเงิน เหมือนอะไรสักอย่าง ก็ไม่เห็นอีกแหละ อยู่ไหนวะ ลมดีมากเลย ลมนั่งตากแดดแต่หนาวอะ อุณหภูมิกี่องศาไม่รู้ 21 องศามั้งเนี่ย โอเค ส่องไงก็ไม่เห็นหรอก แต่สวย ก้อนเนี่ยสวย บอกเลย มันสวยอะ แต่มันไม่เงา มันไม่สะดุดเลนส์ แต่มันสะดุดตา จะเก็บก้อนนี้ไปแล้วกัน สะดุดตาเหลือเกิน ฉันอยากได้ก้อนนี้ เสียงอะไรวะ เสียงไก่มั้งนะ เจออะไรอีกก็ไม่รู้ บุ๋มบ๋อม บุ๋มบ๋อม มันบุ๋มเฉยๆ หรอก เราเห็นก็นึกว่าของดี เห็นบ่อน้ำ เดี๋ยวจะลองเอาก้อนนี้มาล้างดูเนาะ ล้างลงไหวไหมเนี่ย ลมใต้หามั้ง พอเหยียบได้ พอเหยียบได้ โอ้โห ลม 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 ไม่ผ่านแล้วมั้ง โอ้โห ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน พยายามจริง ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน มันลม มันลม จะลงได้หรือเปล่า อันนี้แข็งแข็ง พื้นแข็งแน่นดี โอ้ย ลม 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 ถ้าหักก็ลงไปทั้งกล้องทั้งคนเลย เรียบร้อยเลยนะ พยายามเนาะ มีตัวอะไรอยู่ในน้ำไม่รู้นะ โอ้ ไม่ใช่ จระเข้ก็พอดีกัน เดี๋ยวขอใช้ความสามารถ จะเกินความสามารถไปได้อย่างไร แล้วก็หล่นมือลงบ่อ แล้วก็หลุดมือลงบ่อจนได้ เสียดายเลยนั่น ก้อนขนาดเนี้ย โน้มกิ่งไม้ไว้ โอ้ย เมื่อย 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 อ่ะ กลับ ฮ่าฮ่า ฮ่า สวยสว่างเลย มาดูอีกทีสิ เหนื่อย โปร่งแสง พอโดนน้ำแล้วไม่มีความฉ่ำ โอ้ มันฉ่ำเกินไปแล้วไม่แวววาวทีนี้ โอ้ นี่ไง ทะลุแดด แต่ก็รู้แหละ มันคือเขี้ยวหนุมาน ควอตซ์ โอเค โอ้ นั่นเริ่มสวยแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนนะ ผมบักแบงค์ขี้บ้า เพชรนิลจินดา ถ้าเป็นเพชรขึ้นมานะ โอ้โห สวยๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ